พ่อรู้ว่าเดี่ยวรักลูกสาวพ่อมาก และลูกสาวพ่อก็รักเดี่ยวมากเหมือนกันใช่ไหมลูกหมู
คุณพ่อลองหยิบดูสิครับว่าข้างในมีอะไร ไม่ผิดหรอก สินสอดปลาร้าสำหรับเธอ
น้องดาววีคิดสมาย
ก็สวยค่ะ แต่ว่าวันนี้สวยกว่าทุกวันไงคะ
อ่ะมัวแต่ชมพี่อยู่นั่นแหละรีบผูกชุดให้พี่เร็ว งานใกล้จะเริ่มแล้วเดี๋ยวคุณพ่อกับพี่เดี่ยวรอนาน
ค่ะค่ะ พี่หมูนี่โชคดีจังที่ได้แต่งงานกับพี่เดี่ยวที่เป็นถึงนักธุรกิจ100 ล้าน ถ้าหนูจะมีสามีบ้างนะ หนูจะหาแบบพี่เลย
อืมรีบๆเลย
สินสอดทองมั่นพวกนี้ผมเตรียมไว้ให้ลูกสาวพ่อนะครับ
จริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะหรอก เราจัดงานกันเล็กๆแค่คนในครอบครัว พ่อรู้ว่าเดี่ยวรักลูกสาวพ่อมาก แล้วลูกสาวพ่อก็รักเดี่ยวมากเหมือนกันใช่ไหมลูกหมู
ใช่ค่ะพ่อ พี่เดี่ยวคือผู้ชายคนเดียวที่หนูอยากแต่งงานด้วยค่ะ
แหมพี่หมูไม่ค่อยเลยนะ
เยมี่น่ะ
เอาละครับทุกคน นี่ก็ได้เวลาตามฤกษ์แล้ว ผมว่าเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ
เออเอาสิ สินสอดทองมั่นพ่อคงไม่ต้องเช็คหรอก เดี๋ยว สวมแหวนให้น้องเลยลูก
คุณพ่อครับ ผมว่าคุณพ่อเช็คหน่อยดีกว่าครับ สินสอดที่ผมเตรียมไว้ให้เหมาะกับครอบครัวคุณพ่อมากเลยครับ
ก็ได้ลูก
โห คุณพ่อคะ มีวานในโถทองนี้ มีว่าน่าจะมีเงิน มีทอง หรือโฉนดที่ดินแน่ๆเลยค่ะคุณพ่อ น่าอิจฉาพี่หมูจังเลยนะ
เดี๋ยวพ่อลุ้นเองลูก
นี่ครับคุณพ่อ
มาค่ะหนูถือเอง
โอ้โห ห่อผ้าสีทองซะด้วย
คุณพ่อลองหยิบดูสิครับว่าข้างในมีอะไร
ได้ลูก เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
นี่มันปลาร้านี่คะ พี่เดี่ยว พี่หยิบสินสอดมาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก สินสอดปลาร้าสำหรับเธอ
พี่หมู
พูดแบบนี้หมายความว่าไงดูถูกลูกสาวฉันเหรอ
นี่ทำกับครอบครัวฉันขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย นายนี่ไม่เห็นแก่ตัวจริงๆ ถ้าจะทำตัวต่ำๆแบบนี้ อย่าเรียกตัวเองว่าผู้ชายเลย
ใช่ พี่ปีเตอร์พูดถูก ต่ำ
ต่ำ แค่นี้ต่ำเหรอ แล้วสิ่งที่พวกคุณทำกับผมอะ ไม่เห็นใจกันบ้างหรือไง เน่าเฟะยิ่งกว่าปลาร้า
อะไร พวกฉันทำอะไร
ถ้าคุณจำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเตือนความจำให้
มาค่ะปีเตอร์
ตรงนี้เลยเหรอคุณ
อืม คุณพ่อกับมีเข้าไปข้างนอก อีกสักพักถึงจะกลับ ไม่มีใครเห็นหรอก
ก็ได้
ทำไมลูกหมูไม่รับสายนะ บ้านก็ไม่ได้ล็อกด้วย
ปีเตอร์
นี่ปีเตอร์อย่าทิ้งน้องนะ น้องไม่มีใคร
เอ้า แต่ลูกหมูกำลังจะแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวมันก็เลิกกันแต่งเอาสินสอดเฉย
ได้สิครับ แต่ถ้าลูกหมูจะแต่งงานกับผม สินสอดของไอเดี่ยวต้องเป็นของผมครึ่งหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากมีภาระ
ๆได้เลยลูก
ฮะ พี่หมูท้อง ท้องกับใครอ่ะ
ท้องกับปีเตอร์ พ่อคะ หนูจะทำยังไงดี ถ้าพี่เดี่ยวรู้ พี่เดี่ยวต้องยกเลิกงานแต่งแน่เลยค่ะพ่อ
โหยพี่หมูยกเลิกอยู่แล้วแหละ ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละค่ะ
เงียบไปเลยเยมี่ พ่อคิดหาวิธีได้แล้ว
วิธีอะไรเหรอคะพ่อ
เราต้องรีบเลื่อนงานแต่งให้มันเร็วขึ้นส่วนลูกไอ้ทองที่โยนให้เป็นลูกของไอ้เดี่ยวมัน
เน่าทั้งครอบครัว
นี่พี่รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ใช่ รู้มาสักพักแล้ว จำไว้นะลูกหมู ความลับมันไม่มีในโลกหรอก
พี่เดียว ลูกหมูขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษฉัน ผู้หญิงอย่างเธอ ฉันก็ไปหลงเชื่อตั้งนานว่าจะเป็นคนดี คิดว่าจะเอามาเป็นคู่ชีวิตได้ แต่ไม่เลย ฉันไม่น่าคิดแบบนี้เลย
เดี๋ยวใจเย็นนะลูกพวกเราอธิบายได้
ใช่ค่ะพี่เดียว พี่หมูเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก เขารักพี่เดียวจะตาย
รักเงินนะสิไม่ว่า ผู้หญิงเห็นแก่ตัว ผมขอยกเลิกงานแต่ง ค่าสินสอดทุกอย่าง ผมจะเอากลับทั้งหมด และผม ขอสาปแช่ง ใครที่มันทำอะไรไม่ดีกับผมไว้ ขอให้ชีวิตมันล่มจม และขอให้กรรมตามสนองจนถึงที่สุด
พี่เดียว ไม่นะพี่เดียวไม่ยกเลิกงานนะ
ปล่อย
ไม่ลูกหมูไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยว
พี่เดียว พี่เดียว
เดี๋ยวมาก่อนลูก โถ่เอ้ย ปีเตอร์ลูกงานแต่งล่มแล้วได้โอกาสแล้ว
พูดบ้าเลยครับ ผมไม่แต่ง
ทำไมล่ะปีเตอร์
ก็ที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบนี้นี่ครับถ้าไม่มีสินสอดผมก็ไม่เอามาเป็นภาระชีวิตหรอก
ปีเตอร์ปีเตอร์
คุณพ่อ คุณพ่อคะทำยังไงดีคะลูกหมูไม่อยากท้องไม่มีพ่อ
ใช่ค่ะมีก็ไม่อยากมีพี่สาวไม่งานแต่ง
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเลยจะทำยังไงเรา
โอ๊ยคุณพ่อ
บ้านหลังนี้ลุงซื้อแล้วกัน
ได้ค่ะคุณลุง
ไม่ได้นะฉันไม่ขายไม่ให้จอง
เดี๋ยวถ้าทุนผมมาแล้วไม่มีบ้านขายให้เขาเจ้านายผมเล่นผมตายเลยนะ
เมื่อเช้าหนูก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเหรอถึงได้สวยขนาดนี้ <laughs> โดนไอ้เสิร์ชมันหลอก
ไม่จองเหรอ
ฮัลโหล บีมตอนนี้แม่ยังอยู่ร้านป้านวลอยู่เลยลูกคนที่จะพาทุนมาเขายังไม่มาเลยลูก ได้ได้ลูกโอเคสวัสดีลูก
คุณจุ๋มหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะคุณเดี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โทษทีนะครับที่ทำให้รอ
เอ๊ะ ทุนไม่ได้มาด้วยเหรอคะ
ไม่ได้มาครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุนเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอนครับ ว่าแต่คนของคุณเถอะทางสะดวกแน่นะครับ
แน่สิทำไมจะไม่แน่เพราะคนที่เป็นเซลล์ขายบ้านหลังนั้นเป็นลูกสาวฉันเอง
ฮะ ลูกสาว
ใช่
สวยไหมครับ
แล้วฉันสวยไหมล่ะ เหมือนฉันแหละ สมัยสาวๆฉันเป็นนักล่ามงเลยนะจะบอกให้ <laughs>
สำหรับบ้านไซส์นี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่มีมุมไว้สำหรับ relax zone ค่ะ โดยพื้นที่ใช้สอยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 255 ตารางเมตรค่ะ
ก็ถือว่าบ้านหลังนี้ไม่เล็กนะลูก
ใช่ค่ะคุณลุง และความพิเศษของบ้านตัวอย่างหลังนี้คือ เป็นบ้านที่มีความส่วนตัวสูง เพราะเป็นบ้านหลังหัวมุมค่ะ
มิน่าล่ะ ถึงตั้งราคาไว้30 ล้าน
แต่ว่าไม่แพงนะคะคุณลุง เพราะเราตกแต่งให้ทั้งหมดแล้ว ส่วนแอร์เราก็แถมให้ค่ะ
จ้ะลูก เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
เชิญค่ะ
เอ๊ะ นี่รถใครอะ หรือว่าเป็นของลูกค้า หยุดนะน้ำฝน
อ้าวบีม
เธอจะทำอะไรของเธอเนี่ยน้ำฝน
อ้าว ฉันก็พาลูกค้ามาดูบ้านนะสิ ทำไมหรอ
มานี่ดิ ลูกค้าเธอมีสิทธิ์ดูได้อย่างเดียวนะ ห้ามซื้อ
ทำไมล่ะบีม ถ้าลูกค้าเขามีเงิน เขาก็ต้องมีสิทธิ์ซื้อสิ
แต่บ้านหลังนี้ ฉันจองไว้ให้ลูกค้าฉันแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะ ลูกค้าเธอเขามีปัญญาซื้อเหรอ บ้านตั้ง30 ล้าน
จองเลยก็ได้นะ บ้านหลังนี้ลุงซื้อแล้วกัน เซ็นสัญญาจองได้เลย
ได้ค่ะคุณลุง
ไม่ได้นะ ฉันไม่ขาย ไม่ให้จอง
แต่ลุงไม่ได้ซื้อกับหนู ลุงซื้อกับหนูคนนี้ ขายไหมลูก
ขายค่ะ ขายค่ะคุณลุง
แต่เดี๋ยวลุงขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ
ได้ค่ะคุณลุง เชิญค่ะ เชิญค่ะ
คุณแม่ อยู่ไหนแล้วคะเนี่ย เร็วๆค่ะ
เอาสรุปว่าทุนเข้ามาหรือเปล่า ลูกสาวฉันโทรตามแล้วนะ
เมื่อกี้คุยกับทุนเขาบอกว่าจะเข้าที่หน้างานให้เราไปบ้านตัวอย่างได้เลยครับ
เอางั้นก็ไปสิ น้ำเสียงลูกสาวฉันไม่ค่อยดีเลย มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวหนูเซ็นพยานให้นะคะคุณลุง
มาสิลูก
แม่
บีมเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
คุณแม่ บ้านหลังนี้มีคนจองแล้วค่ะคุณแม่
ฮะจริงเหรอลูก
จริงค่ะ
อะไรกันเนี่ยเล่นขายของกันเหรอผมไม่ยอมนะเดี๋ยวเจ้าทุนผมมาแล้วไม่มีบ้านขายให้เขาเจ้านายผมเล่นผมตายเลยนะ
ใจเย็นๆค่ะ
คุณแม่คะ นั่นไงคะ คนที่มาจองบ้าน
ไอ้เสิร์ช
สวัสดีครับคุณจุ๋ม
คุณแม่คะ คุณแม่รู้จักคนนี้ด้วยเหรอคะ
ก็ไอ้เสิร์ชที่บ้านมันอยู่หลังตลาดไงลูกตอนนี้มันย้ายไปอยู่กับลูกสาวมันแล้ว
อ๋อ ค่ะคุณแม่
นี่หนูอย่าบอกนะว่าไอ้เสิร์ชที่มันจะมาซื้อบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ คุณลุงเขาจองไว้เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปโอนค่ามัดจำที่สำนักงานค่ะ
โอ้ยหนูโดนมันหลอกแล้วล่ะเมื่อเช้าหนูก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเหรอ ถึงได้สวยขนาดนี้ <laughs> โดนไอ้เสิร์ชมันหลอก
นี่ ผมไม่ได้เสียเวลามาดูพวกคุณเล่นละครกันนะจะทำอะไรก็ทำสักทีเถอะ
ได้ค่ะได้ค่ะบีมจัดการสิลูก
จัดการอะไรเหรอคะคุณแม่
ใบจอง
ค่ะ
อะไรอะบีม
ใบจองเหรอ แค่นี้ก็ไม่มีใบจองแล้ว
เรียบร้อยค่ะคุณแม่
ดีมากลูก
คุณสหัสวัตรคะ
คุณออมสินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ไงครับคุณจุ๋มทุนผมมาแล้ว ผมบอกแล้วเข้ามาแน่ๆครับ
คุณคะบ้านหลังนี้ทางสะดวกพร้อมขายจองได้เลยค่ะ
จอง
ก็จองบ้านไงแหละครับคุณออม จองตอนนี้เลยไหมครับหรือว่าจะเดินดูบ้านก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณพ่อคะ ไหนคุณพ่อบอกว่าจองบ้านแล้วยังไงล่ะคะ
คุณพ่อ
หรือว่าจะให้หนูจองคะ
พ่อจองเรียบร้อยแล้วลูก นี่ยังไงล่ะลูกใบจอง
ลูกค้าเธอมีสิทธิ์ดูได้อย่างเดียวนะห้ามซื้อฉันจองไว้ให้ลูกค้าฉันแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะ ลูกค้าเธอเขามีปัญญาซื้อเหรอ บ้านตั้ง30 ล้าน
อย่าบอกนะว่าไอ้เสิร์ชที่มันจะมาซื้อบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ คุณลุงเขาจองไว้เรียบร้อยแล้ว
โดนมันหลอกแล้วล่ะ เมื่อเช้าหนูก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเหรอ ถึงได้สวยขนาดนี้ <laughs> โดนไอ้เสิร์ชมันหลอก
อะไรอะบีม
ใบจองเหรอ
นี่ พวกคุณทำกันขนาดนี้เลยเหรอ ยังมีความเป็นคนกันอยู่ไหม
ขอโทษนะคะ อภัยให้พวกเราเถอะค่ะ
นะคะ ที่พวกเราทำไป พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ แม่หนูไม่อยากตกงาน
ความโลภมันมีติดตัวกันทุกคน แต่ถ้าเราปล่อยให้มันชี้นำจิตใจเรา ชีวิตจะมีแต่ความล่มจม
จ้าพ่อเสิร์ช
ค่ะ คุณลุง
ฉันจะรายงานเรื่องนี้ให้เจ้าของโครงการทราบ เธอไม่รอดแน่
ไม่นะคะ ไม่นะคะ คุณแม่ หนูตกงานค่ะคุณแม่
แล้วผมนะครับคุณออม
คุณก็เหมือนกัน สมรู้ร่วมคิดกับเขา ก้าวร้าวใส่คุณพ่อฉัน ไม่รอดแน่
ผมไม่เกี่ยวเลยนะครับคุณออม คุณออม
หนู เดี๋ยวเราเซ็นใบจองกันใหม่นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณลุง ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณแม่ อย่ายิ้ม
ความดีมันยากบ่ยากหรอก แต่คนชั่วบ่ค่อยยะกัน หัดยะของเนอะเจ้า สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น